สวัสดีครับ วันนี้ช่องอยู่กับผม Title Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง Suwadee Sritiam วันนี้ผมจะพามาดูขนมไทยกันเองครับ
ยายเขียวทำอร่อยนะ
มันคืออะไรนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้ว มันก็คือข้าวต้มมัดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆ กันเลยนะครับ
ตัวเราออกของหมดแล้ว ตัวลงหมดเลย ก็ไม่ให้
เดี๋ยวเราไปดูกันในข้างในกันเลยนะครับ ไปกันเลย เอางี้เดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันผมตอนปอกตัวนี้เสร็จนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ผมปอกข้าวต้มมัดเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ ภาษาใต้เราจะเรียกกันว่า ต้มลาวนั่นเองนะครับ ถ้าออกเสียงใต้เขาจะเรียกกันว่าต้มลาวนะครับ ใครฟังไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะครับ ไปกันเลย
ใครทำอร่อยอะครับ
ก็คือไส้ในจะเป็นแบบนี้ครับ ข้างนอกจะเป็นอันนี้ เดี๋ยว เนี่ย ข้างในจะเป็นอันนี้ครับ
ใครทำอร่อยอะครับ
อร่อยมากเลยครับ
ใครทำครับ
คนที่ทำก็คือ
คุณยายเขียวของผม
ยายเขียวของผมนั่นเองครับ
เอากัดข้าวเหนียว
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Title Channel กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย